ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ karosPPM Channel นะครับผมตอนนี้เรากลับมากันอีกแล้วกับเกม House เกมผีที่หนูน้อยผู้น่าสงสารแท็บบี้นางเอกของเราในเกมนี้ถูกทำอย่างนี้ฮะ อนาถจิตสุดๆเลย ฉะนั้นวันนี้เราจะมาปลดปล่อยนางจากฝันร้ายนี่สักที เราจะมาปล่อยนางจากการเวียนว่ายตายเกิดโดยที่ไม่สิ้นสุดอย่างนี้สักกะทีครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว เราเหลือ ending แค่ 2 อย่างที่จะต้องทำซึ่งผมพอมีไอเดียแล้วว่าอีกหนึ่งในนั้นคืออะไรฮะ เพราะว่า นาฬิกานั่นมันดูแปลกๆ ฉะนั้นผมจะเอาปืนไปยิงมันดู อ้าว หรือว่า โอ้ยใช้ขวานก็โอ้ what the ไป ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เว็บ ฮัลโหลคุณผีโถส้วมอยู่เป้าไม่อยู่ เอาละฮะเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่แปลกๆผมออกจากลูปแห่งกาลเวลาแล้วเออกูฟันได้ปะ ฟันได้เว้ยตายแหลกสลายไปผี โอเคเฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดบ้านไม่ควรมีลูกตายักษ์ลอยได้นะ โอเค อีเอาล่ะพอรีบไปหาโทบี้ดีกว่าโทบี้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  เฮ้ยสวัสดีเมโลดี้เกียรติขวัญเสมอ ฉันคิดถึงเธอสุดๆไปเลยไอโทบี้นั่นพี่เหรอแท็บบี้เธอเห็นฉันแน่นเหรอฉันไม่คิดว่าพ่อของเธอชอบฉันขนาดนั้นนะ รู้สึกหนาวหรือเปล่าในนี้มันหนาวเหลือเกินฉันได้กลิ่นเหม็นๆแปลกๆจ้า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 กินแปลกๆก็แง่ละแปลกมันมีศพตายตรงนั้นเนาะศพเองอะไรเพื่อน ก็ขอให้โชคดีแล้วกันกับ ผมจัดการลูกตานี้ได้ไหมเนี่ย หนังกระติกใช่ปะ ยิงแม่ม มีการเล่นอย่างนี้ด้วย ไฮทำไมรูปนี้มันออกภาพมันออกมาจากกรอบรูปซะแล้วโอ้ไฮสวัสดีเพื่อน เน็บหลอดอย่าทำร้ายหนู What the โอเคเอาล่ะ บ้านนี้แปลกไปหมดอะไรต่อมีอะไรมั่งก็ไม่รู้เวรกรรม no เอาล่ะมึงเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิโอ้ผมต้องหยิบอันนี้ก่อนเข้ามาสิเข้ามาสิ ฟันแบบอีนี่แตก โอเค หอยทากยังอยู่เฮ้ยโอ้ What อันนั้นอะไรอ่ะ นิ้วเหรอ โอ้โหแท็บบี้บ้านน้องมีอะไรบ้างก็ไม่รู้แปลกๆสิงอยู่เวรกรรมลูกตายักษ์นิ้วยักษ์แล้วก็ปากยักษ์ เว้ย บ้านนี้มีชีวิตแน่เลยครับผมว่าบ้านนี้ถ้าไม่แปลกก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วแหละนี่กินซะ แซ่บเอ้ยโยเพื่อนสนใจเข้าไปในมิติลี้ลับกับหนูเปล่า โอเคปืน2กระบอกเรียบร้อยโอเคอันนี้ฟัน เรียบร้อยโบลิ่งออกมาด้วยเผื่อได้ใช้ โอเคโอเคโอเคขั้นแรก ผมไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับตอนนี้ทั้งนั้นฉะนั้นสิ่งที่ผมจะไปก่อนก็คือผมจะลองดูก่อนว่าตุ๊กตายังพูดได้อยู่เปล่า เอาล่ะซึ่งนั่นหมายความว่าผมจะต้องฆ่าผีในห้องนี้เอ้ย yo what's up man ตุ๊กตาหายไปไหน ตุ๊กตาของผมหายไปไหน ตุ๊กตาหาย นางตุ๊กตานางตัวดีมันมีส่วนรู้เห็นกับอีพวกวิญญาณนี่แน่นอนเลย เอาล่ะเพื่อนตาย suffer ไออีผีตัวดำๆนี่มันจะยังจะไล่ผมอยู่ปะ ฮัลโหลฉันชื่อแท็บบี้ โอเคโอเคโอเคน้าไม่ทำอะไรผมแล้วฮะรอดไปเอาล่ะมาดูซิว่าป้าแกยังจะอยู่ในที่นี้ได้ไหมป้าป้าป้าหนูต้องการป้าค่ะ ป้ายังไงดีได้หยาบคายมากเลยนะกับสิ่งที่หนูทำกับป้าในรอบที่แล้วอ่ะเอ้ากลับมาหาป้าตอนที่เธอรู้จักมารยาทแล้วละกันเอาเวรกรรมป้าหนูขอโทษที่ตอนที่แล้วฟันคอป้าแต่หนูจำเป็นค่ะป้า งานเข้าป้าเมิน โอ้ ไม่น่าฟันคอป้าแกเลย ป้าหนูขอโทษ เวรกรรมป้าเมินใหญ่เลยอ่ะ โอเคก็ไม่มีทางอื่นแล้วฮะลองอันนี้ดู เทน้ำลงไปได้ปะ ผมว่าไม่ได้เดี๋ยวของมีจำกัดฉะนั้นต้องคิดต้องระวังหน่อย โอ้ย เว็บ โดนดูดวิญญาณละลายเลย เอาล่ะมาอีกรอบ ไอ้ผมเป็ดไปพ้น นาฬิกาแตก แล้วนางแท็บบี้ก็ไส้แตกพร้อมนาฬิกาพอดีเลย คราวนี้ชะตากรรมนางแย่กว่าเดิมอีกฮะนางตายสนิทติดอยู่ในห้วงกาลเวลาที่ไม่สิ้นสุด แท็บบี้ กดออกก็ไม่ได้ครับผมเกมแตกอีกแล้ว ป้าขาหนูอยากคุยด้วย เอาป้าบอกเหมือนเราใกล้ความจริงละไม่มีประโยชน์แต่ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะเอาล่ะในห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ใช้ได้ นบ นบ เว็บห้องนู้นไม่ดีอย่างแรงไม่น่าเข้า เอาล่ะยิงอันนี้ป่ะ ผมว่ามันต้องยิงลูกตาหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะ เวรกรรมผมเอานี้โยนลงไปข้างล่างนะได้ป่ะ นบไม่ได้ฮะ อะไรอย่างเดียวที่ผมคิดออกก็คือลูกตาแล้วแหละ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองถามตานี่ดูแล้วกันเผื่อมีเบาะแสฉันจำเป็ดนั่นได้เธอกำลังมองหามันอยู่ เธอคือใคร เธอคือใครเพื่อน เอาล่ะเราได้เบาะแสอย่างหนึ่งแล้วพี่ โทบี้บอกว่าเธอกำลังมองหาเป็ดนี่อยู่นี่เหรอ ฮัลโหลแม่นางต้องการเป็ดนี้เหรอไม่ใช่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  ใครวะใครต้องการเป็ดวะมีอยู่คนหนึ่งต้องการเป็ดแต่ทั้งบ้านนี่ไม่เหลือใครแล้วแฮะที่พอผมนึกได้ แมวเหรอ ไม่น่าใช่ ป้าเหรอป้าต้องการเป็ดนี้เปล่าป้า แล้ว now the other is to be done นบไม่ใช่ป้าแฮะใครกันแน่ที่ต้องการเป็ดนั่น เนี่ย นบไม่ใช่หรือว่ามันจะหมายถึงบ้านนี้ว่า หมายถึงบ้านนี้หรือเปล่า ผมเก็บเป็ดไม่ได้ ผมเก็บเป็ดไม่ได้อย่าบอกนะว่าบั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้วไหนๆก็บั๊กแล้วฮะมาลองดูดีกว่าว่าเราทำอะไรกับปลานี้ได้มั่ง อ๋อ ทำไมกูต้องขยันทำให้เกมมันพังทุกรอบที่เล่นเลยวะ อะ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเครับทราบได้ละได้ละได้ละ มีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อกี้ตอนยิงลูกตาได้เหมือนว่าจะมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะกิ้ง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  เสียงอันนี้เหรอ ยิงได้ปะ ฟันได้ปะ ไม่ใช่ ทีนี้เหลืออะไรอีกวะ ในห้องนี้ โอ้ยอยู่นานเกินไม่ได้เวรกรรม หรือว่าอ๋อ โอเค เดี๋ยวจะลองดู นั่นโอเค หมดยังโอเคหมดละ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  เอาล่ะแต่ละอย่างคือเราต้องกำจัดของพวกนี้ที่มีอยู่ในบ้านไอ้สิ่งแปลกปลอมในบ้านเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนิ้วเรียบร้อยตาเรียบร้อยแล้วปากเราจะจัดการยังไงอ่ะ โบลิ่งหย่อนลงไปงั้นเหรอ นบไม่ได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิว่าที่จัดการกับมันได้น้ำน้ำน้ำใช่น้ำ นบ ใช่โยนลงปากโบลิ่งโยนลงปาก โอ้ประเด็นก็คือมันต้องหวาดเสียวนิดนึงโอเครับทราบที่เหลือก็คือนิ้วละ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อีกที5 นิ้ว เค เรียบร้อยสำเร็จ นี่ไงหัวใจเปรตในที่สุดในที่สุดฮ่า ฮ่า ฮ่า นี่เองต้นตอของการที่ตุ๊กตาบอก สิ่งอื่นๆทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้ยินเสียงเต้นในบ้าน แท็บบี้ หนูไหวเปล่าเนี่ยแท็บบี้เด็กสาวผู้กล้าหาญ ต้องมาตายซ้ำตายซากเพื่อพยายามช่วยครอบครัวของตัวเอง ตอนนี้ใกล้ถึงจุดจบแล้วฮะ ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าเกิดเป็นแม่ไซส์มันเล็กไปเปล่า โอ้ โอ้ คนแก่ คุมพ่อกับ น้องสาวผมอยู่ มานี่สิแท็บบี้ มากับผีสิตาแกไม่มีอาวุธด้วยผมไม่มีอาวุธ เธอห้ามไปเด็ดขาด เราสนุกด้วยกันมากเลย เธอต้องการใช้ แท็บบี้ แขนหนูเป็นไงมั่ง เธอมันโง่เธอมันโง่เธอมันโง่และไรเฮ้ยนี่เธอทำอะไรอยู่อะ เดี๋ยวหยุดไม่โกรธกันใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้เธอหนีไปได้แล้วฉันจะไม่ขวางทางเธออีกแล้วโอเคโอเคฉันโกหกมันจบแล้วทุกอย่างจบเป็นจบได้ได้โปรด เอาละเว้ย แฮปปี้ รอดเปล่า The end จุดจบ จบแล้วใช่ไหมจบจริงๆใช่ปะ แท็บบี้ออกจากบ้านแล้ว แม่หนู ในที่สุด มันรู้สึกว่านานเหลือเกินบ้านนั่น ครอบครัวของฉัน แขนของฉัน มันรู้สึกเหมือนความฝันจริงๆ ฝันที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ แต่ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันออกเดินทางในทางของตัวเองแล้ว ฉันเป็นวันที่งดงามจริงๆ เกมโดยคริสและไอแซคไนท์ จบจริงๆใช่ไหมนี่จบจริงๆใช่ไหม แท็บบี้ โอ้ย แม่หนูผู้น่าสงสาร สรุป ตอนนี้ครอบครัวเป็นไงบ้างเนี่ยแท็บ แขนนางขาดจริงๆแสดงว่าไอเหตุการณ์แบบในโลก ในนาฬิกานั่นเป็นของแท้ของจริง มีอยู่สองอย่างที่เป็นไปได้ก็คือหลังจากที่นางแท็บบี้กับครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ในนี้ ทุกคนโดนไอ้ ตาลุงปีศาจนั่นเล่นงานหมดแล้วตายหมดแล้วเหลือแค่แท็บบี้คนเดียวที่ไอ้ลุงนั่นมันยังเก็บเอาไว้อยู่สรุปก็คือที่แท็บบี้พยายามจะช่วยทั้งหมด คือครอบครัวในความฝันที่ตายไปแล้วแต่เป็นภาพหลอนของตาลุงแก่ๆนั่น โอ้โหไอ้ลุงนี่โคตรโหดร้ายมึงทำร้ายเด็กหญิงผู้น่ารักขนาดนี้ได้ไง มีคนแก่โรคจิตประเภทไหนที่แบบบังคับให้แบบ น้องแท็บบี้ของเราต้องประจนความโหดร้ายซะขนาดนั้นสมควรแล้วแหละที่โดนขวานจามเข้าให้ส่วนสมมติฐานที่2ก็คือทุกคนจำตอนที่เราลงไป ในห้องหัวใจได้ปะที่เราฟันหัวใจมันแตกแล้วกระโดดไอ้ตกลงไปในห้องดำๆอ่ะก็คือมันมีตุ๊กตาแม่แท็บบี้แล้วก็พ่อแล้วก็พี่น้องสาวอยู่ ซึ่งถ้าเกิด ไอ้ลุงนี่เป็นคนควบคุมทุกอย่าง จากในฝันของแท็บบี้แล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวละครทุกตัวนอกจากแท็บบี้ที่เราเล่น เป็นแค่ตัวละครที่ไอ้ลุงนี่มันสร้างภาพหลอนขึ้นมานั่นแสดงว่าแท็บบี้ไม่มีครอบครัวอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ก็ยังอธิบายไม่ได้อยู่ดีว่าทำไมโทบี้พี่ของนางนี่ตายอยู่ในชั้นใต้ดิน สมมติฐาน2ไม่น่าจะจริงว่ะน่าจะอันแรกกันแหละครอบครัวนี้น่าจะตายในบ้านนี้หมดแล้วคือเป็นเหยื่อตาลุงนั่นหมดแล้วมันเหลือว่าแค่แท็บบี้เอามาทรมานเล่น น่าสงสารเอาล่ะ ขอเช็ค เขาเรียกว่าอะไรขอเช็ค journal ดูหน่อยขอเช็คบันทึกดูหน่อย โอเค เพลงเปลี่ยนไปปะ ยับเพลงเปลี่ยนไป Memories ในบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังฝันถึงที่นี่อยู่ฉันรู้สึกได้เหมือนกับว่ามันดึงฉันกลับไป เหมือนว่าฉันไม่เคยออกจากมันมาก่อนแต่ ฉันพยายามเตือนตัวเองครั้งนี้ว่าทุกอย่างเป็นแค่ฝันไป ความทรงจำเก่าๆแค่นั้นเองโอเคสรุปก็คือตอนนี้แท็บบี้ปลอดภัยดีแล้วฮะตอนนี้เราก็คือเราเป็นแท็บบี้ในอนาคตกำลังฝันถึงเหตุการณ์นี้อยู่โอเคก็เหมือนว่ามันจะมีนี่ไงกบมาแล้วกบมาแล้วผมไปอ่านเขาเรียกว่าอ่านบันทึกมาก็คือหลังจากที่เราได้ฉากจบที่แท้จริงก็คือฉากจบเมื่อกี้แล้วกบจะปรากฏตัวในบ้าน ฉะนั้นมันมีอีก ending หนึ่งซึ่งผมไม่ได้ทำเดี๋ยวผมจะมาลองดูแล้วกัน แต่ก่อนอื่นฮะ เหมือนว่าถ้าเกิดเราเล่นฉากจบเมื่อกี้แล้วมันจะปลดล็อกพวก Easter egg ทั้งหลาย อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเอาน้ำไปราดเป็ดแล้วก็จะมีตัวอะไรออกมาสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้เอาละสักครู่เดี๋ยวผมลองดู เอาน้ำไปราดเป็ดใช่ปะ เป็ด หวัดดีเจ้าหนู เป็นไงบ้าง บักอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ แต่อันนี้ไปละ <laughs> คือ What the who are you เธอคือใคร เธอคือใคร ใครคือเธอ ใครคือเธอ เธอคือใคร ใครคือ อ้าว เธอคือใคร นางเมื่อกี้นางคือใคร คือคนที่ต้องการเป็ดใช่ไหม ที่โทบี้เตือนเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลยอ๋อใช่แท็บบี้ ต้องการช่วยป้าอย่างหนึ่งได้ไหม เสียง เสียงกบนั่น ฉันได้ยินเสียงนั่นมาจากบ้านของฉัน มันทำให้ฉันนอนไม่หลับเลย ฉันจำไม่ได้โดยซ้ำไปว่าฉันหลับครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เธอช่วยจัดการมันให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่า Hop to it young lady รีบๆหน่อยสาวน้อย คือจะให้หนู จัดการกับเสียงกบในบ้านปะ นี่เนี่ย No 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 เอ้าโอ้โหป้าเห็นเปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น You better that you cleanse this curse หนูทำลายคำสาปไปแล้วป้า แต่ก่อนอื่นขอเราเคลียร์กันเรื่อง วิญญาณอะไรก็ไม่รู้อยู่ในบ้านหนูได้ไหมคะเอาล่ะเมื่อกี้ผมลืมกดอัดครับผม แล้วผมรดน้ำต้นไม้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏก็คือ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะนอกจากต้นไม้โตอยู่ในสภาพนี้เฉยผมไม่รู้ว่ามันส่งผลอะไรต่อ เนื้อเรื่องหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมไปอ่านเจอนี่ น่าจะมีอยู่นี่ ใช่ปะเอาล่ะอ่านแป๊บ นี่ไงกินตามได้มาแล้วเมโลดี้นั้นชอบการทำสวนมากเลย บ้านเก่าของเรานั้นเคยมีดอกไม้ทุกที่เลยขอบอกไว้ก่อน ถึงแม้ในตอนนี้เธอจะจากไปแล้ว แต่เธอน่าจะชอบมันอ๋อก็คือแท็บบี้ในตอนที่นางหนีออกจากบ้านมาได้แล้วเขียนถึงน้องสาวนางฮะที่ ตายในบ้านหลังนี้ไปแล้วอ่ะโอ้โคตรเศร้าเลยว่ะแท็บบี้ทำไมมึงต้องเจอสภาพนี้ด้วยวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ ก็เหมือนว่ามันจะมี achievement อีกอย่างหนึ่งให้ผมเอานมรดเป็ดอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองดูฮะแต่ประเด็นก็คือ เป็ดในห้องน้ำอ่ะผมลองโยนใส่เงาแล้วก็ไม่ได้ผล โยนใส่ตัวกรรไกรก็ไม่ได้ผล สรุปมันต้องโยนใส่ตัวอะไรวะ อ๋อคือแบบกะจะให้เป็ดกูเป็นสภาพนี้ใช่ไหมเกมฮะ เพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะน้องสาวรดน้ำต้นไม้ ไม่แน่มันอาจจะมีเป้าหมายในสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ก็ได้ น้องสาว อย่าบอกเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าจะไป ยังจะไปเล่นเปียโนอีกมาร์ตี้ช่วยหน่อยสิ The Scream the Bot Their Faces เสียงร้องเลือดหน้าของพวกเขาฉันจะทำใจใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงหลังจากที่เจอสิ่งพวกนั้นฉันรู้สึกตายด้านเหลือเกินหอยทากมันเห็นผมฆ่าคนทั้งครอบครัวมันก็เลยช็อกอยู่โทษทีมาร์ตี้แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะผมไม่รู้นะว่าเป็ดต้องใช้กับใครจริงๆอ่ะแล้วไม่มีใครแบบ ที่สามารถตอบได้เลยว่าเป็ดเนี่ยเอามาทำอะไรเวรกรรมฉะนั้นเรื่องเป็ดคงอาจจะต้อง ยอมแพ้ไว้ก่อนละตอนนี้ขอจัดการเรื่องกบก่อนเพราะถ้าเกิดจำไม่ผิดเพื่อนบ้านให้ภารกิจเรื่องจัดการกบมาใช่ไหมน่าจะไม่ยากหรอกฮะแค่ ฆ่ากบทิ้งทั้งหมด เหลืออยู่ห้องไหนวะเนี่ย หมดแล้ว เช็คแทบหมดแล้วนะ โอ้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 โอ เค เหลือห้องนี้ห้องนี้โอ้ยมึงมาซุกอะไรในห้องนี้เนี่ยห้องไหนก็ได้แต่ขออย่าเป็นห้องนี้ได้ไหมกบเปรต วิ่งด่วนโอเค โอเคสักที แป๊บหนึ่งขอจ้องทีวีแป๊บ ฮัลโหล เสียงกบ โอ้
แกจะตายจากกรรมของแก ตอบรับสิ่งที่แกทำไปซะดีๆ
ออบไฮ กบ เป็นกบที่อุบาทที่สุดที่เคยเห็นมาเลยเอ้ยโอ้โห อิ้ว ตายเถอะตายเถอะตายเถอะ โอ้โอ้อาวุธไม่พออาวุธไม่พอมีแต่ขวานมีแต่ขวาน เออ แฮปปี้โอ้โหสมองไหลออกมาเวรกรรม no โอ้ผมเกลียดห้องนี้ ทำไมมันต้องเอากบเข้าไปเกิดสุ่มได้ในห้องนั้นด้วยผมไม่เข้าใจมันยากเกินไปไหมโอ้ยอีป้า เข้ามาดิโอ้ เอาล่ะขั้นแรกอันนี้ พอมันล้มอยู่เราก็สับมัน ขอละขอละผ่านเถอะผ่านเถอะกูขอร้องผ่านเถอะผ่านเถอะนะ ลื่นลื่นเอากบไม่ลื่นน้ำเวรกรรมยิงไปหนึ่งที ยิงอีกทีไม่ได้งั้นก็กลับดักแล้วกัน โอ้ยฟันผิดทาง โอ้โอ้โอ้หนูช่วยกูด้วยหนู หนู ช่วยกูด้วย เค อีกนิดเดียว Fuck hit โอ้ย hitbox กองอ้วกมันทำไมมันกว้างจังฟ้าฮะ5 ชั่วโมงครึ่ง
I did it! Oh! Oh! The frogs are dead. Kermit? The beast falls over, suddenly still.
สัตว์ร้ายได้ล้มลงจู่ๆก็หยุดนิ่งนี่เป็นการส่งเสียงครั้งสุดท้ายของมัน
The flies rejoice with their
แมลงวันต่างกันยินดีเมื่อผู้กดขี่ของพวกมันถูกจัดการแล้ว
oppressor vanquished. The croaking turns to silence as a little frog beckons
เสียงร้องของกบก็เงียบลงในขณะที่กบตัวเล็กให้คุณเข้าไปใกล้ๆ
you to come closer. Kermit the Frog.
เคอร์มิท เพื่อนขอบใจนะที่ช่วยฉันไว้
Hey there. Thanks for saving me. I
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปอยู่ในไอตัวนั่นมันนานขนาด ไหนแล้ว
don't know how long I've been inside that beast.
เป็นฝันร้ายจริงๆฉันยินดีมากที่มันจบลงแล้ว
Come here.
เธอนี่คือฮีโร่จริงๆฉันจะไปที่ไหนดีต่อไป
Hop to next.
ไปไหนก็ได้แต่อย่ามาใกล้กูเดี๋ยวกูจะเอา
Maybe I'll stick around
ขวานที่อยู่ข้างๆฟันมึงไอ้กบ เออหัวร้อนจิ๋หาย54 ตา เสียเวลาไป5ชั่วโมง โอ้ ถ้ายอมแพ้ตั้งแต่2ชั่วโมงแรกก็จบแล้ว แม่ฉันอาจจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งอย่าเลยเพื่อนไปไกลเลย ดูเหมือนว่าเธอควรจะมีเพื่อนไว้สักหน่อยนะเอาล่ะตอนนี้ก็ไปพักผ่อนได้แล้ว ฉันจะเจอเธออีกรอบอีกสักครั้ง
I'll see you again soon. You've unlocked the nice doll.
โคตร ไม่แฟร์โหฉากจบยากขนาดนี้วิธีที่จะไปถึงใช้เวลารอบละ 5 นาทีพระเจ้าช่วยกล้วยทอดหอยนางรม38 หลอดเอ้ยยากโคตรไม่ใช่ยากหรอกเสียเวลา ถ้าเกิดผมไปถึงไอ้บอสกบนั่นได้สัก 14-15 รอบก็น่าจะมีโอกาสลองได้พออยู่หรอก แต่นี่โอ้โหกว่าจะไปถึงไอ้บอสเวนนั่นคือแบบ ได้สู้กับบอสจริงๆ แค่เราๆสัก7ทีเองมั้ง ที่เหลือก็คือตายระหว่างทางหมดครับผม ระหว่างทางไปถึงบอสยากมาก ไอตอนหากบอะหาอย่างยาก แล้วรอบละ 5 นาที เออค่อยยังชั่ว อย่างน้อยเกมนี้ก็จบแล้วเอาล่ะผมจะใส่คำเตือนไว้ในช่วงที่ ending แรกจบไปแล้วกันครับผมเพราะ ending หลัง ไม่มีแมวอะไรเลย นอกจากผมวิ่งหนีกบ เออสิ่งเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่องนี้ด้วย ช่อง Mary Bad Ass Hero นะครับผม เอาดิไลค์ให้ โอ้ เล่นผ่านได้ไงวะเพื่อนเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์คลิป Mary Bad Ass Hero ด้วยที่ทำให้ผมรอดจาก 5 ชั่วโมง หรืออาจจะเป็น 10 ชั่วโมงนรกนี่มาได้ เซ็งเอาล่ะบ๊ายบายครับผม